เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Dragon mania legends นะครับผมซึ่งวันนี้มันมีกิจกรรมใหม่นะครับผมก็คือคอลเลคชันสดใสนะครับผมก็คือตอนนี้ผมได้มังกรมาสองตัวแล้วนะก็ขายอีกตัวหนึ่งนะครับผมวิธีการรับมังกรแต่ละตัวก็จะเป็นตามนี้นะครับวิธีรับมังกรตัวที่หนึ่งอาจ้ากิจกรรมแรกนะครับผมก็คือมังกรแฟนตาซีนะครับก็คือเราต้องติดอันดับหนึ่งถึงสิบห้านะครับผมเพื่อรับมังกรตัวนี้นะนี่ครับผมก็อยู่อันดับที่สี่นะครับผมการที่จะได้มังกรตัวนี้คือต้องใช้เหรียญให้มากที่สุดเพื่อรับมังกรตัวนี้นะครับผมก็คืออันดับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับผมก็คือถ้าเราไม่สามารถติด top หนึ่งถึงสิบห้าได้เราก็จะไม่สามารถรับมังกรตัวนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับพอไปก็จะเป็นมังกรตัวที่สองนะครับผมวิธีรับมังกรตัวที่สองเอาละครับผมกิจกรรมที่สองก็จะเป็นการเก็บดอกไม้ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะครับผมซึ่งดอกไม้มันไม่ได้แข่งขันกับใครนะผมแต่ว่าเรามันต้องใช้ฝีมือทักษะหน่อยนะครับดอกไม้ก็จะเก็บตามที่เราวิ่งเนี่ยครับผมตามนี้นะก็คือเก็บตามจำนวนที่มันกำหนดพอเราเก็บตามที่กำหนดปุ๊บเราก็จะได้ของแล้วก็ได้มังกรตัวนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมขาดอีกนิดหน่อยผมก็จะได้มังกรแล้วนะครับต้องต้องเก็บให้ครบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ต้องนั่งเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ละด่านก็จะยากขึ้นยากขึ้นนะครับผมถ้าเราแพ้มันก็จะเริ่มเก็บได้แบบได้น้อยใหม่นะเออซึ่งถ้าเราเล่นเรื่อยๆทุกๆวันเนี่ยครับเราก็มีโอกาสได้มังกรตัวนี้นะต้องขยันหน่อยนะผมนี่ครับผมก็ได้มาสามร้อยหกสิบแล้วก็ได้มังกรช็อกโกแลตมาแล้วนะผมตัวที่สองนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับมังกรทั้งสองตัวนะก็เหลือมังกรตัวเดียวนะผมก็คือมังกรเอ่อฐานไฟสักอย่างนะครับผมซึ่งเราแค่ให้อาหารมังกรรอบเดียวเราก็จะได้มังกรตัวนี้นะครับผมก็เป็นการทำภารกิจเหมือนกันนะเออถ้าเราได้มังกรครบทั้งสามตัวปุ๊บก็จะได้มังกรสีสดทันทีนะครับผมสามแถมหนึ่งอ่ะคุ้มมากครับผมเดี๋ยวเราไปให้อาหารมังกรก่อนดีกว่านี่นะผมก็เก็บเหรียญไปได้มังกรตัวใหม่มาพอดีนะอยู่ไหนนี่นี่นี่ตัวนี้อ่าหินรูนะผมให้อาหารปุ๊บเรียบร้อยครบพอดีนะผมเราก็จะได้มังกรเผาไหม้มาแล้วนะครับเออมันชื่อเผาไหม้จากนั้นเราก็จะมาฟักไข่มังกรตัวนี้กันนะผมเนี่ยฮะก็จะเอาวางไว้ตรงนี้นะผมเนี่ยไงสองตัวนี้พอดีเราจะฟักไข่เลยปุ๊บเนี่ยผมก็จะรอยี่สิบสองชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะผมแล้วก็จะรอไปนะครับ
Few minutes later.
อ่าตอนนี้เราก็พร้อมฟักแล้วนะครับผมนี่ครับฟักไข่เลยนี่ครับได้มังกรแล้วนะครับผมมังกรเผาไหม้นะครับผมเราก็จะวางไว้ตรงกลางเลยนะครับนี่ครับผมปลดล็อกปุ๊บอ่าเราก็จะได้มังกรสีสดแล้วนะผมโอ้โหคุ้มค่ามากครับผมนั่งเล่นทั้งคืนอะแคปหน่อยดีกว่าอ่านี่ครับประมาณนี้นะผมก็จะให้อาหารน้องเลยนะนี่ครับดูดิตาโตน่ารักมากแต่พอโตนี่เท่อยู่นะอืมกระโดดสูงอยู่เนี่ย กระโดดอีกสิ อืม ให้ไปจนจนโตเลยนะ ให้เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ปึ๊บ หืม ตอนโตนี่เท่จัดอะ เท่มาก เท่มาก เดี๋ยวลองให้มันกระโดดหน่อยสิ อ้าว ไม่กระโดดหรอ โอ้โห กระโดดกลายเป็นมีปีกแต่กระโดดไม่ขึ้นเลยทีนี้ อ่านะผม เราก็จะให้สักประมาณเวลสิบสองเลยนะครับผม อ่า ให้ไปเรื่อยๆเลย กินเยอะมากครับผม เรียบร้อย อ่า จากนั้นนะผม หลังจากที่ได้ครบสามตัวก็จะเอามังกรสีสดมาฟักไข่เลยครับผม นี่ฮะ ฟักไปเลย หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมง โคตรนาน เราก็จะรอนะผม นี่ฮะ ให้ครบคอลเลกชันรอบนี้เลยนะผม จำจำ เดี๋ยวเราก็จะรอตามเวลาที่มันบอกนะผม หลังจากที่ฟักไข่เสร็จ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ
Few minutes later.
อ่า ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายชั่วยามแล้วนะผม เราจะใช้ที่ข้ามแปดชั่วโมงนะนะ อึ๊บ แล้วก็ใช้เพชรเลยนะผม ปึ้ง นี่นะ ก็ฟักได้เลยนะผม สูตรลัดนะ สูตรลัด นี่ครับผม มังกรสีสดนะ โห ตัวมันแบบ ตัวใหญ่อยู่เนี่ย ดูทรง แขนใหญ่มากอะ่ะ แล้วก็วางอันแรกไปเลยนะครับผม นี่ครับ ปลดล็อกคอลเลกชันนะครับผม มังกรสีสด เรียบร้อย เราก็จะมาให้อาหารน้องดูกันนะครับผม โห ดูดิ มังกรเซตนี้เท่จริงนะครับ เออ ไหน บินได้ไหม กระโดดสิ โอ้ บินไม่ขึ้นเลย สงสัยตัวหนักเกิน ก็ให้อาหารน้องไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โตพอดี โห โตแล้วแบบ ดูแบบตัวใหญ่มากนะ สีสดของจริงนะผม อื้อหือ ไหน ไหนลองบินได้ไหม อุ้ย ไม่ต้องปีกใหญ่อยู่เนี่ย พอโตขึ้นปุ๊บ ปีกบินขึ้นเลย ก็ประมาณนี้นะผม สำหรับการฟักไข่มังกรในกิจกรรมรอบนี้นะผม กิจกรรมหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ